หากเราต้องการดูฟังก์ชันการ setting อื่นๆนะครับ เราเข้าไปที่ปุ่มนี้นะครับปลดล็อกก่อน ปุ่มนี้นะครับ จะโชว์ค่าของการดูค่าเทรนนะครับ ผลของเทรนออกมา แล้วก็ค่าชั่งน้ำหนัก การเซตของ เอส พี โอ ทู นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ System นะครับ อ่ะวิธีการเข้าอันแรกนะครับ เข้าไปที่เทรนก่อน เทรนนี้จะโชว์ว่าสิ่งที่ปรากฏนะครับ เราก็จะมีการ display ก่อน มีอะไรบ้าง มี skin มี skin สอง มีออกซิเจน มี humidity นะครับ มี เอส พี โอ ทู มี พี อาร์ นะครับ ค่า pulse rate นะครับ ค่า heater power นะครับ จะโชว์เทรนออกมานะครับ และค่าชั่งน้ำหนักนะครับ ที่เรากดบันทึกไว้นะครับ กลับไปที่ item ตรงนี้ในส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะโชว์ในส่วนของที่เราเลือกไว้ตั้งแต่ สอง สี่ หก แปด สิบสอง นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของค่าอื่นๆก็เช่นกันนะครับ เราสามารถที่จะไปเซตได้นะครับ ในส่วนของเทรนนะครับ ก็ถ้าเราต้องการที่จะ display อันใดอันหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถโชว์ได้เลย และสามารถที่จะเซตเวลาที่เราเลือกได้นะครับ ดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกันนะฮะหรือถ้าเกิดเราไม่ต้องการค่าตรงนี้เรากดที่เคลียร์ก็จะลบค่าทั้งหมดออกนะครับเรากลับไปสู่หน้าปกติหน้าแรกเราเข้าไปที่ Home ก็จะกลับสู่หน้าปกติ